In audio. In audio. In audio.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่ในเกม อาร์ วี กันอีกเช่นเคยนะคะผมมาอยู่กับตัวละครอย่าง Nakroth อีกเช่นเคยนะครับ ก็มาอยู่กับการ solo rank นะครับจังหวะนี้ <laughs> ไม่มีคนเล่นด้วยนะคะ หาห้องยากเหลือเกินก็เลยมากด solo rank นะครับ อยู่ใน rank คอนนะครับ ประมาณคอนต้น season เนาะ <laughs> หยอกเล่น <laughs> คอนต้นนะ เออ ประมาณสามดาวป่ะครับ น่าจะใช่นะ การโซโล่นะคะ ใน rank คอนสามดาวเนาะ ดูกันว่าผมจะทำยังไงให้แบบ จะเดินเกมยังไงแล้วกันดีกว่า เอางี้ ดูเหมือนผมจะโดนเวท buff แดงไว้นะ ผมก็เลยเข้ามาแบบเอาแดงคืนนะครับ ไม่ได้นะคะ <laughs> โอเค ก็มาดูกันว่าผมจะเดินเกมในแรงค์คอนต้นยังไงนะครับ เขาว่ากันว่าแรงค์คอนต้นนี่เป็นแรงค์ที่แบบเล่นยากมากนะฮะ เขาเรียกว่าตามใจกันเหลือเกินนะคะ ไม่ฟังจริงๆอะ เอาแบบเอาตัวเองเป็นที่มั่นจริงๆอะ อืม ดูเหมือนว่าจะแบบเรียบร้อยฮะ เกมตามแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โดนทั้งเวท buff โดนทั้งแบบคิว ก็เรียบร้อย เกมตามนะฮะ มาดูกันว่าผมจะแก้เกมยังไงแล้วกันนะ อือหือ เขาจะกล่าวจะไม่ให้ผมฟาร์มเลยนี่หว่า โอเค เราก็ฟาร์มกันไปก่อน เอ้ย เพนมาจากไหนเนี่ย อือหือ เขากาแบบเจ้าทุกอย่างจริงๆฮะ เจ้าทุกอย่างจากเราไง อืม โอ้โห ถ้าแบบตรงนี้แบบไวโอไม่มานะ อือหือ ผมจะไม่เสียเลือดเยอะกว่านี้ไง ผมจะได้แบบเอาดงเอา dark ต่ออะไรเงี้ย โอเค ไม่เป็นไร ผมตีดูดเลือดได้ไง เนี่ย แค่ buff เดียวผมก็แบบ จะได้แบบเลือดเต็มคืนแล้วเห็นไหม คือแบบถ้าไวโอไม่มาเติมนะ เอ้ย แล้วยูโรเมียมาจากไหนอีกล่ะเนี่ย โอ้ เลือดกำลังแบบดีดออกมาอย่างดีเลย อือหือ ยังไงมีเพื่อนจะเล่นไงไวโอคุณห้าวเหรอเมื่อกี้ ขอบ้างแล้วกันนี่ไง ใส่ไปคอมโบหนึ่งชุดไป ร้อยได้มาหนึ่งคิว กลับบ้านด่วนเลย เลือดไม่มี เดี๋ยวจะตุยเอานะ โอเค ตัดภาพมาฮะ จังหวะนี้ โอ้โห เขาได้ Abyssal Dragon ไปนะครับ ไม่เป็นไร เราก็ได้ Dark แทนแล้วไง นี่ไง โอเค นี่เป็น buff ตัวที่สองนะครับ buff แดงตัวที่สองผมก็ยังไม่ได้แตะนะครับ โดนโอเมนขโมยไปอย่างเดียวเลย เห็นไหม อยู่ใต้ตีนโอเมนนะ โอ้โห โหกล่าวแบบจะไม่ให้ผมเกิดเลยนี่ว่า ไม่เป็นไร ยังไง ฟาร์มต่อฮะ อย่างนี้ เอ้า อิลูเมียเจ็บอย่างนี้ ฟาร์มในพุ่มแน่นอนช็อตนี้ แปะไปหนึ่งที <laughs> ตบเด็กไง ตบคุณแม่ไง อืม โอเค ไป ฟาร์มต่อฮะ buff เกิดก็ฟาร์มต่อฮะ อือหือตัดผ้ามาอยู่เลนกลางแล้วไง ตอนนี้อยากเล่นไง ต้องการตังไง อืม ตังสามารถหาได้จากการคิวด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะฟาร์มอย่างเดียวเนาะ พยายามแบบหาคิวด้วยนะครับ ถ้ามีจังหวะเนาะ มันก็ได้ตังค์เหมือนกันนะครับ ได้ค่อนข้างเยอะด้วยนะ อืม ก็โอ้โห แล้ว อะไรเนี่ย <laughs> แม็กเขาทิ้งป้อมไปไง ทำให้เราต้องมา เคลียร์คลิปให้ไหม โอเค ไม่เป็นไร เราได้ตังค์ด้วยไง ก็ถือว่าแบบ เจ้าๆกันไป ก็ถือว่าแบบให้ ให้ ให้กันไปแค่นั้นเลย โอเค ดูเหมือนจะบวกกันไม่พักเลยฮะ จังหวะนี้ อืม มีคนเจ็บ มีคนหลงไง มีคนหลงอยู่คนเดียวไง เรียบร้อย เห็นไหม ได้มาตั้งสองร้อยกว่าบาทเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ อืม ไป น่า น่าจะพอๆกับคลิปเลนนะ แต่คลิปเลนน่าจะเยอะกว่านะ สามกองนี่น่าจะประมาณเท่าไหร่นะ เกือบสามร้อยป่ะ เกือบสามร้อยอ่ะ มั้งนะ ไม่น่าจะ น่าจะเกือบสามร้อยอ่ะ พอๆกันอยู่อ่ะ นิดนึง โอเค ตัดภาพมาครับ อยู่เลนกลางไง เอ้า มีบวกแล้วไง แล้ว โอ้โห แล้ว อื้อหือ การปาดมันเป็นล็อกโตโร่ไง ชิบหายแล้วคนมันเล็งไวโออะ <laughs> คนเล็งไวโอแต่ไปได้โตโร่นี่คือแบบแปลกๆนะ เออ โตโร่น่าจะเลือดน้อยแน่นอน ผมตั้งเป็นเลือดน้อยนะครับ อืม เนี่ย ผมปรับเป็นอันกลางนะครับ เออ สงสัยผมต้องเปลี่ยนมาแบบเป็นตีใกล้สุดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่รู้ว่าคนเขาปรับอันไหนกันนะ แต่ส่วนตัวผมปรับเลือดน้อยนะ อืม บางครั้งนี่แบบทีมไฟนี่คือแบบมันมั่วมากเลยอ่ะ บางครั้งมันตีมั่วมากนะ มันจะตีแต่เลือดน้อยอย่างเดียวอะ มันไม่ตีตัวที่ใกล้ที่สุดอะ ทั้งๆที่เราแม่งเป็นตัวที่ล้วงไง เออ ก็แบบ ก็ ก็งงๆอะ เออ เดี๋ยว เอาไว้คลิปหลังๆแล้วกัน ผมจะลองตั้งเป็นตีใกล้สุดแล้วกัน เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเข้าไปใกล้ carry อยู่แล้วไง อืม อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแบบ ตั้งอันไหนมันดีที่สุดสำหรับ Nakroth นะ ขนาดผมแม่งเป็น main Nakroth ผมยังแบบ ยังงงอยู่เลยว่าแบบบางครั้งมันก็ดอนๆเลยเดออะไรสักอย่างนี่แหละ เออ โอเค ตอนนี้ก็ดักรอนะครับ มีไวโอโผล่มาไง งัดไม่โดน โอ้ มีฟิกอีก โอ้ ไม่งั้นตายนะเนี่ย เสียดาย เสียดาย ช็อตนี้เสียดายนะครับ ไม่งั้นจะได้ป้อมบนไปด้วยนะ อืม แบบฟ้าไม่เกิดไง เอ้า อิลูเมียลูกมาอยู่อะไรตรงนี้ก็ตายไปเสียลูก อย่าแหลมนะลูก อย่าแหลม นี่ไง แหลมพอๆกับไวโออ่ะ นี่ไง เรียบร้อย แล้วเราก็ตุยนะครับ รับ damage ป้อมไปเยอะเกิน โอเค ตัดภาพมาสกอร์ตอนนี้ก็ไม่ทิ้งห่างอะไรมาก เอ้า โตโร่สไลด์ไปแล้วไง อยู่คนเดียวด้วยไง แล้วก็ตายไปสิคะ อืม มันทำอะไรคนเดียวเนี่ย โตโร่มันเครียดเหลือเกิน น่าจะอยู่กับเพื่อนนะ อะไรประมาณนี้ โอเค ก็มาเอา dark ต่อแล้วกันนะครับ ถ้าได้ dark มันจะทำให้เราขึ้นบ้านได้ง่ายไง อืม เกมนี้แบบ จัดมาเจ็ดตัวแล้วไง แล้วปล่อยลากที่เลนล่างไง อันนี้ถ้าผมไม่ได้ดูไง โอ้โห เพนเข้าหลังไง แกเป็นคนชอบเข้าด้านหลังเลย แล้วตรงนี้ผมโอ้โห มัวแต่ดูมันไง <laughs> มัวแต่ดูเพนไง เรียบร้อย มันกระโดดเข้ามาใส่ไง โอเค ไม่เป็นไร ยังไงจังหวะนี้เข้ามาดักสวยงามมากฮะ ได้อิลูเมียมาหนึ่งตัวไง สวยจ้าบ สวยเลย สวยเลย แก้มือได้ไง เฮ้ย จังหวะนี้ปิดได้นะครับ คนเราเยอะกว่าแล้ว ข้างล่างมีโตโร่ด้วย อือหือ ปิดได้นะครับ ยังไง แม็กเปิดอันตีมาแล้วครับ ปาดแป้งไปหนึ่งที เอาเพนกระโดดเข้ามาแถมอีกตัวหนึ่งเหรอ นี่ไง เอาโอเมนมาอีกตัวหนึ่งไง เป็นของฟรีไง แปดไปหนึ่งที อืม สองร้อยบาท อิ่มเลย ตอนนี้เหลือโตโร่กันบ้านนะ ยังไงครับโตโร่ ยังไงลูก <laughs> ลูกอยากกันบ้านไหวไหมลูก ลูกมี damage ไหมเนี่ยลูก ยังไง ยังไงโตโร่คุง โตโร่คุง อือหือ มาไม่สนแล้วฮะ จังหวะนี้ เพื่อนแบบจะจบบ้านไง เรียบร้อยฮะ ก็ ชนะมาได้นะครับ นี่ อ๋อ แรงคอนสี่ดาวแล้วฮะตอนนี้ ก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ อืม หลอมๆเลย <laughs> เป็นการโซโล่ที่แบบค่อนข้างที่จะลำบากนะฮะ